ส่งงานนะครับผมวันนี้ Mitsubishi สอง เท่าไหร่วะ ไม่แน่ใจว่ากี่แรงไม่ร้อยเก้าห้าก็สองสี่นะครับตัวนี้นะ ก็เดินแป๊บใหม่ยกลำนะครับ ลูกค้าให้โจทย์มาเป็นแป๊บสามนิ้วนะครับ แล้วก็โจทย์อีกข้อหนึ่งคืออยากได้เป็นช็อปเบรกยังอยู่นะครับ นี่นะครับ ช็อปเบรกยังอยู่นะครับอ้าวไฟไม่ติด นี่ครับช็อปเบรกยังอยู่ แล้วก็ใส่ข้ออ่อนหลังช็อปเบรกนะครับ ลดแรงดิ้นแรงสั่นเหตุผลว่าทำไมถึงว่าใส่หลังช็อปเบรกนะครับ ถ้าใส่หน้าช็อปเบรกนะฮะ เวลาเล่นช็อปนะครับ หรือเปิดช็อปนะครับ ไอเสียมันจะไปดันตัวนี้แตกนะครับ ทำให้ ข้ออ่อนแตกแล้วก็ช็อปไม่อยู่นะครับ เขาเรียกเบรกไอเสียนะครับ แล้วเอ่อเราก็ ทำหูกันขาดนะครับ ยึดกับเกียร์นะครับสองตัวนะครับ มาจนถึงช็อปนะครับ เพื่อที่ว่า ให้คอท่อนี้ไปกับเครื่องนะครับ เวลาเครื่องดิ้นคอท่อก็ไปกับเครื่องนะครับ แล้วใช้ตัวนี้เป็นตัวซับแรงดิ้นอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เหมือนข้ออ่อนข้างหน้าปกตินะครับ แต่ว่าเราย้ายมาไว้ข้างหลังนะครับ แล้วก็ทำหูยึดกับเกียร์นะครับ ให้คอไปกับเกียร์นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ชุดน้ำแปนยอดถอดถอดแยกได้นะครับ นี่ครับ แนบคัสซีนะครับห่างนะครับเหลือเฟือนะฮะ ข้างหลังก็เป็นปลายแฝดสาม 4 นิ้วนะครับ นี่ก็เป็นชุดน้ำแปนถอดแยกได้เหมือนเดิมนะครับ คันนี้เสียงยังกับล็อกกี้นะ ออกสามรูนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงกันนะ
เอามึงกับขับเบิ้งเดี๋ยวเราเบิ้ลให้เบิ้งนี่กูอยากหัวเนาะ มึงฟังเสียงได้